สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวนะคะพี่น้อง หนูอาจจะบ่ได้จัดใส่ชามใส่โต๊ะใส่หยังให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือข้าวผัดกุนเชียงค่ะ ข้าวผัดกุนเชียงก็ง่ายๆบ้านๆบ่มีหยังค่ะพี่น้อง ก็จะมีกุนเชียงสองขาค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ กินหลายคนหนูก็เลยใส่สองขาค่ะ แล้วก็แครอทค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบหอมนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะพี่น้อง ไข่สองฟอง แล้วก็กระเทียมนะคะ เป็นข้าวผัดง่ายๆค่ะพี่น้อง เด็กน้อยก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะพี่น้อง แล้วก็ข้าวสวยที่หนูเอามาผึ่งไว้ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างสิบ่ค่อยเป็นเม็ดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหุงกินแต่เมื่อคืนค่ะ นุ่มๆเลยค่ะ ก็เลยสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยมาเฮามาลงมือผัดกุนเชียงกันเลยค่ะ สำหรับข้าวผัดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักความมันบ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ค่ะ ใส่พอติดๆค่ะพี่น้อง เพราะว่ากุนเชียงเฮานี่ก็มีความมันอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็กระทะอันนี้ก็คือบ่ติดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพวกหนูนี่ให้มีมันนิดๆค่ะ สิแซ่บนะคะพี่น้อง สำหรับมักไผมักมันค่ะ แล้วก็กุนเชียงนี่หนูก็จะเอามาผัดค่ะ มาคั่วนะคะพี่น้อง คั่วให้มันหอมเหลืองค่ะ แต่บ่ถึงกับกรอบนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราจะเอามาผัดกับข้าวค่ะ คั่วให้สุกเลยเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาพักใส่กับจานไว้หรือชามไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาสิผัดข้าวต่อค่ะ ถ้าผัดไปเลยค่ะพี่น้อง กุนเชียงมันสิไหม้ สำหรับกระทะของหนูนะคะ มันสิไหม้ หนูเลยเอาขึ้นมาผึ่งไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง หนูก็จะให้กุนเชียงเหลืองหอมประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาพักขึ้นไว้ค่ะ วิธีทำของหนูอาจจะบ่คือไผเด้อค่ะพี่น้อง หรือพี่น้องเฮ็ดแบบนี้อยู่หนูก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสไตล์ไผสไตล์มันค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บค่ะ นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หนูใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นเหลืองหอมค่ะพี่น้อง ต่อยไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่สองฟองค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟแฮงค่ะ นี่ค่ะ หนูมีความคิดว่าน้ำมันเนาะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้หนูก็ยังว่าน้อยอยู่เลยค่ะ เพราะว่าพวกหนูกินมันเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่กินมันเลย ส่ำนี้กำลังโอเคเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเติมอีกแล้วค่ะ ค่ะ พอไข่เริ่มสุกค่ะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ผัดแครอทให้สุกก่อนค่ะ หนูขอเติมน้ำมันอีกหน่อยนึงนะคะพี่น้อง สำหรับหนูมักมันนะคะ สำหรับพี่น้องบ่มักมันอย่าเติมเด้อ เดี๋ยวมันจะอ้วนค่ะ สำหรับแครอทนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่อยากผัดดนนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่อยเอาผัดกับข้าวค่ะ จะแซ่บกำลังพอดีค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ พอแครอทเริ่มสุกค่ะพี่น้อง มันก็จะใส่ข้าวลงไป สำหรับสี่คนนะคะพี่น้องนะคะ สำหรับมืออาชีพอีหลีนะคะพี่น้อง เขาจะผัดเข้ากันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะพี่น้อง หนูก็จะใส่กุนเชียงลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขามีกุนเชียงรสหวานนะคะ น้ำตาลบ่ต้องเยอะเด้อจ้ะ แล้วก็ผู้ใดกินน้องชูใส่ลงไปค่ะ แซ่บนัวค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ผัดให้ข้าวมันเข้ากันดีค่ะพี่น้อง ดีปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นรสจั่งใดค่ะ ก็ค่อยใส่ไป แต่ว่าสำหรับข้าวผัดเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ตัวซอสปรุงรสฝาเขียวนี่เอาอยู่ค่ะ กับน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บค่ะ โอเคค่ะ พี่น้อง หนูบ่ได้ตั๋วเด้อค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ หอม ก็ปรุงรสแล้วก็หวานน้ำตาลนิดๆค่ะ หอมไข่หน่อยๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ปิดท้ายด้วยใบหอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ข้าวผัดกุนเชียงค่ะ ง่ายๆ แบบบ้านสไตล์หนูนะคะพี่น้อง น้ำปลาพริกถ้วยหนึ่ง แตงกวาหน่อยหนึ่ง บีบบักนาวลงไป หอม ต้นหอมกินกับค่ะพี่น้อง แล้วค่ะพี่น้อง เอาละเนาะค่ะ หนูสิบ่ได้แต่งเป็นพาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง หนูสิให้เบิ่งจังซี่เลย เพราะหนูฟ้าวแฮงค่ะพี่น้อง สิฟ้าวไปธุระนำค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง นี่ให้เบิ่งค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ เขามาเว้านัวหัวม่วน เขามากินข้าวร่วมพาด้วยกันค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้า บ่มีหยังค่ะ ข้าวผัดกุนเชียงง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ มาจ้า แซ่บๆด้วยกันค่ะ